สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดนะครับของการเพาะ ต้นกล้าของผัก ที่กำลังจะปลูกเป็นผักไฮโดรโปนิกนะครับ วันนี้เป็นวันที่เจ็ดที่ผมเอาออกมาเนี่ย จะน่าจะ ช้าไปแล้วนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ดู คราวนี้ทำไมผมถึงบอกว่าช้าก็เพราะว่าลำต้น ของผักที่ปลูกแล้วมัน เราออกมาช้าออกมาหาแดดช้าเนี่ย ลำต้นมันก็จะสูงแบบนี้ครับ เนี่ย ลำต้นมันสูงมากเลยพอสูงมากแล้วมันจะอ่อนแอนะครับมันจะไม่แข็งแรงมันจะทำให้มันล้มแบบนี้นะครับเพราะว่ามันสูงทำไมมันจึงสูงก็เพราะว่ามันต้องการที่จะ ยืดตัวเองเพื่อจะหาแสงแดด ตามปกติแล้วที่ผมดูในคลิปนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ประมาณน่าจะประมาณ สามสี่ วันประมาณนี้ เราก็ออกมาหาแดดนะครับต้นเตี้ยๆประมาณความสูงประมาณห้าเซนเอ้ยไม่ใช่ห้าเซนก็ห้ามิลลิเมตรเนี่ยครึ่งเซนเนี่ย เราก็ออกมาหาแดดได้แล้วเพื่อจะให้มัน ให้ลำต้นเขาแข็งแรงเพราะเขาจะได้สังเคราะห์แสงตามธรรมชาติของเขานะครับ แต่ตัวเนี้ยผมออกมาช้าไป ลำต้นมันสูงมากเลยแล้วมันก็จะล้มไม่แข็งแรงนะครับ ไม่รู้จะกะจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ นี่คือวันที่เจ็ดของการเพาะนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันที่สิบหกแล้วนะครับที่ผมตั้งแต่เริ่มผมเริ่มเพาะมานะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบหก วันนี้ผมก็จะถือโอกาสเอาลงบ่อปลูกนะครับ ผมซื้อโฟมมาแล้วโฟมนี้แผ่นละ ห้าสิบบาทนะครับ ความหนาโฟมอยู่ที่หนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วนะครับ ก่อนที่เราจะรอลงปลูกเอาลงลงบ่อปลูกนะครับเราก็สังเกตดูว่ามันจะมีสามใบขึ้นมาแล้วนะครับนี่สมควรอันนี้สี่ใบสมควรที่จะเอาลงปลูกได้แล้วแต่ผมเนี่ยมันน่าจะเกินอยู่วันหนึ่งสองวันนะครับผมไม่ได้ ไม่ได้นับวันไว้ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องสังเกตดูนะครับก่อนที่เราจะลงปลูกมันเริ่มมีรากงอกขึ้นมาข้างล่างแล้วนะครับ นี่ครับเริ่มมีรากงอกขึ้นมาแล้ว ก็เลยต้องเอาลงบ่อปลูกนะครับ โดยบ่อที่จะเอาลงนะครับผมก็ใช้โฟมนี้ตัดมาเป็นแบบนี้ อันนี้คือทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ทำเสร็จแล้ว ความกว้างของโฟมนะครับตัวนี้อยู่ที่ สามสิบแปดเซนนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบหกเซน เหมือนกันกับตัวนี้ครับเพราะผมต้องมาใส่ เวลาเราตัดแล้วครับเราก็ตัดวัดขนาดแล้วก็ตัดให้ลงอยู่ประมาณนี้นะครับเวลาเราใส่ลงไปแล้วให้มันเหลือพื้นที่จากขอบตัวนี้ขึ้นมาประมาณ สักยี่สิบมิลหรือหนึ่งนิ้วนะครับเนี่ยเวลากดลงไป และตัวนี้นะครับโฟมผมก็จะมา layout แบบนี้ เรื่องความกว้างของตัวนี้ผมยังไม่ได้ยังไม่รู้นะครับว่ามันต้องควรที่จะต้องใช้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ผมก็เลย ทำวัดคร่าวๆขึ้นมาก่อนเพื่อทดลองปลูกแปลงแรกอันแรกก่อนนะครับ อันนี้ผมจะต้องเจาะรูแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะใช้ ลูก ใช้โฟมใช้อันนี้ครับที่เราเพาะไว้อะเราจะต้องใส่เข้าไปในนี้ต้นกล้าที่เราปลูกไว้เราต้องใส่เข้าไปแบบนี้เลย ผมก็ เอาตัวของมันนี่แหละครับมาแล้วก็มาวางไว้ เพื่อวัดขนาดแล้วก็ใช้ปากกาขีดแล้วก็เจาะเลยครับโดยใช้ผมก็ใช้ มีดทำครัวทั่วไปนี่แหละครับมาเจาะ เจาะแบบนี้ครับ เจาะแบบนี้ลงไปเลย เพื่อจะทำเป็นตารางแบบนี้แล้วก็มาปลูก ตัวนี้ที่ผมเจาะนะครับผมวัดขนาดก็คือว่าจากนี่มานี่ แปดเซนนะครับจากนี่มานี่แปดเซน ส่วนระยะหลุมจากนี่ หลุมนี้มาถึงนี้อยู่ที่สิบสองเซนนะครับแต่หลุมนี้มาหานี้ อยู่ที่แปดสิบเซนเหมือนกันตัวนี้มานี้แปดสิบนะครับตัวนี้มานี้แปดสิบ ผมไม่รู้ว่าขนาดความ ระยะห่างของต้นที่กล้าที่เราจะปลูกเนี่ยมันควรที่จะประมาณเท่าไหร่อันนี้ผมก็ทำทดลองดูก่อนนะครับ สรุปว่าแปลงนี้ทั้งทั้งแปลงผมทำการทดลองเองทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วค่อยมาดูกันอีกทีนึงว่ามันจะขึ้นหนาเต็มไหม ครั้งต่อไปเราควรที่จะทำระยะห่างเท่าไหร่หรือจะกว้างเท่าไหร่แคบเข้ามา แคบเข้ามาเท่าไหร่เดี๋ยวค่อย ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งค่อยมาปรับกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับผมผสมน้ำปุ๋ยไว้เสร็จแล้ว ต่อไปแล้วก็ ย้ายจาก บ่อนี้นะครับลงมาปลูกใน โฟมนี้ได้เลยนะครับเวลาเราใส่น้ำนะครับเราก็ดูว่า โฟมนี้เราอยู่ประมาณที่เท่าไหร่เราก็ใส่ประมาณแค่ครึ่งโฟมนะครับ ครึ่งโฟม เสร็จแล้วนี่ก็ย้ายตัวนี้ลงมาบ่อได้เลยนะครับนี่ เป็นต้นแบบนี้เราก็แกะออกมา แล้วก็ใส่ลงไปในบ่อได้เลยครับ วิธีใส่นะครับก็ จับยัดเข้าไปเลยครับ นี่ ระวังต้นจะหักนะครับ ต้นเขาบอบบางมาก ใส่ประมาณนี้ให้ให้ให้เสมอกับ ให้เสมอกับขอบโฟมเลย นี่ ข้างล่างก็ ให้มีรากโผล่มานิดนึง นี่ครับต้นทั้งหมด ตรงนี้ที่ผมซื้อมามันก็จะมีสามารถที่จะฉีกออกมาได้นะครับนี่ นี่ครับฉีกต้นออกมาได้เลย จะเป็นแบบนี้เลย แล้วเราก็ปลูกได้เลย ใส่ให้โฟม ฟองน้ำเนี่ยให้เสมอกับขอบ ขอบโฟมนะครับ ต้นกำลังสวยเลยครับ ถ้ามันหลวมนะครับแน่นอนไปหาโฟม ที่เราตัดออกมาแล้วแล้วก็แหย่ แซมลงไปอีกทีนึงเพื่อจะให้มันแน่นหนาไว้ นี่เสร็จแล้วครับแปลงหนึ่ง อายุ สี่สิบห้า วันตั้งแต่เริ่มอนุบาลก็จะโตประมาณนี้ครับ ต้นเขาใหญ่มาก กำลังโตได้อีกเต็มที่ อัตราการตายนะครับก็อยู่ที่ น่าจะประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ มีตายมี มีไม่รอดก็มี เดี๋ยวก็ได้กินแล้วครับ